สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว Facebook นะคะ Socialcam หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ดิฉันค่ะ โอชิน ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ ฉันชื่อโอชินค่ะ นะคะ อาจจะเคยเห็นหน้าดิฉันนะคะใน โทนคู่ ใน Socialcam หรือใน Facebook ก็ตามนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ประเด็นก็คือไม่มีอะไรมากค่ะ เมื่อเช้าตื่นมา หลังจากกลับมาจากทำบุญที่นครพนมนะคะไหลเรือไฟ ก็ขออนุมานอดอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ แต่วันนี้ประเด็นคือที่ต้องมีคลิปนี้มาน่าจะเป็นคลิปแรกๆในชีวิตดิฉันนะคะ ที่จะพูดเรื่องเหล่านี้นะคะ ได้อ่านข้อความในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่มีคนเกาหลีนะคะ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับประเทศไทย นะคะ โดยมีคนจีนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยช่วยกันตอบโต้คนเกาหลีแทนประเทศไทยนะคะ ประเด็นหลักใจความสำคัญเรื่องกีฬาเอเชียนเกม หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือฉันไม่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 ทราบนะคะตรงนี้ เพราะว่าไม่ได้ติดตามเอเชียนเกม แต่ได้ดูข่าวบ้างนะคะ แต่ประเด็นที่ดิฉันรับไม่ได้และทนไม่ได้จริงๆก็คือ คนเกาหลีพูดถึงประเทศไทยได้น่าเกลียดมาก นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เกี่ยวกับเรื่องการดูถูกคนไทย อาชีพความเป็นอยู่ รวมไปถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ดีไงล่ะคะ ก็มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายนะคะ มรดกโลกก็มีเยอะ อย่างเช่นข้อความนะคะ ที่ฉันจะยกให้ดูเป็นตัวอย่างและฉันทนไม่ได้ก็จริงๆก็คือว่า คนอันนี้เป็นการแปลจากคนญี่ปุ่นคนจีนนะ แปลให้คนไทยอ่านนะคะว่า ถึงคนเกาหลีพูดว่าถึงผู้ชายเกาหลีทุกคน หากมีโอกาสไปเมืองไทยลองเอาผู้หญิงไทยมาย่ำยีเป็นของเล่น ขย้ำให้มันหนักๆไปเลย นะคะ แล้วก็ข้อความที่บอกว่าประเทศแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่ะเหรอ ก็ระดับพวกหัวหน้าอบตหมู่บ้านทั่วไป แล้วก็หัวเราะ มาเกาหลีพวกมันไม่คิดอะไรหรอกถือว่ามาเที่ยว อะไรประเภทนี้ค่ะ เนี่ยฮะ แล้วก็ถามคนไทยว่า คนเกาหลีถามคนไทยว่าเห็นหน้าตัวเองแล้วอยากจะอ้วกไหม นะฮะ แล้วก็ จากข้อความหลายๆข้อความนะคะ อย่างเช่น ข้อความที่ว่าไม่แปลกใจเพราะเป็นคนไทยเป็นประเทศแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเอเชียแถวเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นแค่เนี้ย แค่นี้คือไงอะฮะ และอีกอย่างที่ฟังแล้วแบบว่า คือกูพร้อมมากค่ะ นะคะบุกไทยเอาเป็นเมืองขึ้นเถอะ ยกพลเกาหลีขึ้นบกที่ประเทศไทยดีไหม อะไรอย่างเงี้ย นะฮะเขาบอกว่าระดับของประเทศพวกนี้ก็อยู่แค่นี้แหละ เป็นประเทศที่อัตราการติดเอดส์ระดับหนึ่งของโลก เป็นสวรรค์ของพวกแปลงเพศ เป็นประเทศด้อยพัฒนา พูดไปก็เท่านั้น คนพวกนี้ไม่เข้าใจหรอก เข้าใจค่ะ ดิฉันกำลังเข้าใจอยู่เนี่ยค่ะ ว่าคุณกำลังพูดถึงประเทศของดิฉันอย่างไม่ ไม่ไม่เป็นธรรมอะค่ะ และอีกอย่างที่พูดนะคะ ลองเอาพระมหากษัตริย์ของมัน มาย่ำยีดูสิ มันจะได้เจ็บใจถึงขั้นสูงสุด เฮ้ย เหรอฮะ เจ็บใจเหรอฮะ การที่คุณจะทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นการเมืองกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าเอาพระมหากษัตริย์ของดิฉันไปเกี่ยวข้องนะคะ ดิฉันไม่พอใจอันนี้อย่างมากที่สุด แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะเหยียบย่ำน้ำใจคนไทยให้แรงรุนแรงที่สุดให้มันเจ็บช้ำที่สุดคือ ให้เอารูปของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย มาเหยียบย่ำ มาเผา เอาธงชาติเนี่ย มาเผาเล่น แถมยังพูดพาดพิงไปถึงประเทศอาร์เจนตินาอีกว่า ก็แค่ประเทศไทยทำไมจะเหยียบไม่ได้ธงอาร์เจนตินายังเหยียบมาแล้วเลย เฮ้ย เกาหลีใต้เป็นไรมากปะ แล้วก็จะฝากถึงพี่น้องคนไทยนะคะ เด็กๆวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังบ้าคลั่งไคล้เกาหลี นักร้องเกาหลีที่ไปนั่งรอแบบว่าตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่จนถึงแบบว่าเช้าก็ยังไม่มา เขาดูถูกเราขนาดนี้ คุณยังจะไปนั่งรอเขาอีกไหมคะ ต่อไปนี้คนเกาหลีกับดิฉันอย่าเดินผ่านกันนะคะ มันไม่เกี่ยวกับ การเมืองระหว่างประเทศความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีความเป็นคน ความเป็นไทย ความเป็นชาตินะคะ ดิฉันไม่พอใจมาก แล้วเด็กๆไทยหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังนั่งใครเกาหลีอยู่ อย่ามาโพสต์มาแท็กมา เม้นมากรีดอะไรหน้าเฟซดิฉันฉันลบออกนะคะบล็อกออก และแถมจะสั่งสอนให้ด้วย นะคะ คนเกาหลีเดี๋ยวต่อไปนี้เดินผ่านดิฉัน ฉันเจอที่ไหนดิฉันจะเข้าไปถาม แล้วดิฉันจะเชิญให้เขากลับประเทศเขาไปซะ เพราะประเทศของดิฉันไม่น่าอยู่เท่ากับประเทศคุณหรอกค่ะ คุณไปอยู่ในประเทศของคุณเถอะค่ะ อย่ามาอยู่ประเทศดิฉันเลย อย่ามาเที่ยวประเทศดิฉันเลยค่ะ เนาะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าดิฉันจะไม่ไปเกาหลีนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ จำไว้เลยนะ คนเกาหลี อย่าเอาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจสูงสุดของคนเราของพวกเราชาวไทยไปเล่นอย่างนี้นะฮะ มันไม่เกี่ยวกัน มันมากไป แล้วอย่าเดินผ่านดิฉันนะฮะ เดินผ่านดิฉันเมื่อไหร่ เจอดิฉันแน่ เพื่อนๆที่รู้จักดิฉันทราบดีใช่ไหมคะ ว่าดิฉันทำได้ ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว ช่วยกันโพสต์ช่วยกันเมนช่วยกันแชร์ ให้เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าคนเกาหลี ดูถูกประเทศไทยไว้อย่างไรบ้าง ยังมีอีกหลายข้อความนะคะ เข้าไปดูได้ดิฉันแชร์แล้ว หวังว่าทุกคน คงจะซาบซึ้งในความเป็นไทย และรักคนไทย รักประเทศชาติ รักศาสนา รักวัฒนธรรม รักความเป็นคนไทย มากขึ้นนะคะ หลังจากได้ดูคลิปนี้ แล้วก็ผู้ที่แชร์โพสต์ต่างๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม และที่จะแชร์ที่จะ repost ต่อไป ขอบคุณมากค่ะ